ท้าลิขิตพลิกโชคชะตา ตอนที่สามสิบหก ขอบคุณ สำนักศึกษาศาสนาหลวง ร้างมานานแล้ว มีคุณสมบัติอะไรที่จะยังอยู่ในสำนักไม้เลื้อยทั้งหก ส่วนคนผู้นี้เป็นของไร้ประโยชน์ที่แม้แต่ชำระล้างกระดูกก็ยังไม่สำเร็จ มีคุณสมบัติอะไรที่จะเข้าร่วมงานชุมนุมไม้เลื้อย ประโยคนี้ช่างโหดร้าย ไร้น้ำใจยิ่งนัก เฉินฉางเซิงยืดตัวลุกขึ้น จ้องมองอาจารย์สำนักเทียนเต้า นิ่งเงียบไม่เอ่ยสิ่งใด ลั่วลั่วโมโหมาก แต่เห็นเขาไม่เอ่ยสิ่งใด จึงทำได้แค่เงียบตาม ผู้เป็นอาจารย์ไม่เอ่ยสิ่งใด และยังไม่ได้ชี้นำว่าควรทำอย่างไร นางจึงคิดว่าตนเองเป็นศิษย์ไม่ควรเสนอความคิดเห็นโดยพลการ คนที่มายืนตรงหน้าประตูเอ่ยคำพูดที่ไม่มีมารยาทอย่างยิ่ง อีกทั้งไม่มีที่มาที่ไป แต่เฉินฉางเซิงได้ยินคำว่างานชุมนุมไม้เลื้อยนี้ ก็คิดไปถึงคำพูดของถังซานสือลิ่วเมื่อวาน ทำให้เข้าใจต้นสายปลายเหตุของเรื่องราว เดิมทีเขาไม่คิดว่างานชุมนุมไม้เลื้อยจะเกี่ยวข้องกับตนเอง เขาลืมไปสนิทว่าสำนักศึกษาศาสนาหลวงก็เป็นหนึ่งในสำนักไม้เลื้อยทั้งหก ลืมเหมือนกับที่คนส่วนใหญ่ลืม ทว่าไม่ใช่คนทั้งโลกจะเป็นเช่นนี้ โดยเฉพาะหลังจากสำนักศึกษาศาสนาหลวงมีเขาที่เป็นศิษย์ใหม่เพิ่มเข้ามา เฉินฉางเซิงจ้องมองไปยังบุรุษวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆอาจารย์สำนักเทียนเต้า ปรากฏว่าตนเองรู้จักฝ่ายตรงข้าม ก็คือนักบวชซินแห่งสำนักการศึกษา ถึงแม้จะไม่ได้พบเจอกันหลายวัน แต่งานซ่อมแซมสำนักศึกษาศาสนาหลวง ล้วนแต่เป็นนักบวชซินท่านนี้ที่ดูแลรับผิดชอบให้ นักบวชซินพยักหน้าทักทายตอบสายตาของเขา ท่าทางอึดอัดวางตัวไม่ถูกเล็กน้อย เขามองไปยังอาจารย์สำนักเทียนเต้า เอ่ยโน้มน้าว เมื่อก่อนสำนักศึกษาศาสนาหลวงไม่มีลูกศิษย์ลูกหา เป็นธรรมดาที่ไม่ต้องเข้าร่วมงานชุมนุม ในเมื่อตอนนี้มีแล้ว ย่อมต้องเข้าร่วมอย่างไม่ต้องสงสัย ราชสำนักและศาสนาหลวงได้อนุญาตเรียบร้อยแล้ว อาจารย์เผิงรีบทำเอกสารยอมรับพยานให้เสร็จแล้วกลับไปเถอะ สำนักเทียนเต้าเป็นสำนักศึกษาที่สำคัญที่สุดในช่วงหลายปีนี้ ฐานะสูงส่งอย่างยิ่ง แน่นอนว่าอาจารย์ของสำนักเทียนเต้าจึงมีฐานะสูงส่งไปด้วย เขาที่เป็นเพียงนักบวชธรรมดาของสำนักการศึกษา ยังจะนับเป็นอะไรได้ หากเป็นสถานการณ์อื่น นักบวชซินคงจะเห็นดีเห็นงามไปด้วย เพียงแต่ เขารู้ดีกว่าผู้ใดว่าเด็กหนุ่มที่ดูเหมือนธรรมดาผู้นี้ ที่แท้จริงมีเบื้องหลังที่แข็งแกร่ง ด้วยเหตุนี้จึงทำได้เพียงประนีประนอมอย่างสุดชีวิต เจ้าแน่ใจว่าจะให้ของไร้ประโยชน์พรรค์นี้เข้าร่วมงานชุมนุมไม้เลื้อยหรือ อาจารย์เผิงแห่งสำนักเทียนเต้า เอ่ยถามเสียงเย็น นักบวชซินกล่าวอย่างจนปัญญา นี่เป็นกฎระเบียบ ข้าเองก็หมดหนทางที่จะปฏิเสธได้ กฎระเบียบไม่ว่าสิ่งใดก็อ้างกฎระเบียบ อย่างนั้นข้าก็จะอ้างกฎระเบียบเช่นกัน อาจารย์สำนักเทียนเต้าหัวเราะพลางเอ่ย เช่นเดียวกับทุกปีที่ผ่านมา งานชุมนุมไม้เลื้อยล้วนเลียนแบบกฎระเบียบของการสอบใหญ่ แบ่งการสอบออกเป็นสองรอบ ทุกสำนักจะต้องมีสิทธิ์เข้าร่วมการสอบรอบละหนึ่งคน แต่ตอนนี้เองมองแล้วสำนักตกอับแห่งนี้มีของไร้ประโยชน์เพียงคนเดียว แล้วจะเข้าร่วมได้อย่างไร นักบวชซินนิ่งเงียบไม่เอ่ยสิ่งใด คิดขึ้นได้ว่างานชุมนุมไม้เลื้อยมีกฎข้อนี้จริงๆ ก่อนหน้านี้เขาคิดแต่จะทำอย่างไรให้อาจารย์เผิงกับเฉินฉางเซิงไม่ทะเลาะวิวาท จึงลืมเลือนไป ทันใดนั้นก็รู้สึกกระวนกระวายใจ คิดว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ เหตุใดก่อนหน้านี้ท่านไม่เอ่ยถึง สำนักที่ต้องการเข้าร่วมงานชุมนุมไม้เลื้อย ต้องมีอย่างน้อยศิษย์สองคน ตอนนี้มีของไร้ประโยชน์เพียงคนเดียว เจ้าจะให้ข้ารับรองยืนยันอย่างไรหรือ อาจารย์สำนักเทียนเต้าเอ่ยด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก น้ำเสียงเต็มไปด้วยความยั่วเย้า นักบวชซิน ท่านคิดว่าเป็นเพราะข้าไม่สามารถทัดทานแรงกดดันของสำนักการศึกษา จึงจำเป็นต้องมาที่นี่จริงๆอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่เลย ข้าก็แค่มาดูว่าเรื่องน่าขันของสำนักศึกษาศาสนาหลวง แท้จริงแล้ว สามารถทำให้ข้าหัวเราะได้ถึงเพียงไหน <laughs> เขายืนอยู่หน้าหอตำรา นิ่งเงียบมองไปรอบๆ โดยไม่มีเสียงใด ถึงแม้สำนักศึกษาศาสนาหลวงจะบูรณะซ่อมแซมไปมากแล้ว แต่ยังคงมีหลายจุดที่ชำรุดทรุดโทรม เอ่ยออกมาอย่างปลดปลง สำนักศึกษาศาสนาหลวงปีนั้นมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้เล่า เป็นเพียงแค่สถานที่ผีสาง ไม่ว่าจะซ่อมแซมอย่างไร ที่นี่ก็เป็นได้แค่สุสาน เสียงของอาจารย์สำนักเทียนเต้า ยิ่งนานยิ่งเยียบเย็น ไม่นานมานี้ในจิงตู มีข่าวลือว่าไต่เท้าสังฆราชต้องการเปิดสำนักศึกษาศาสนาหลวงอีกครั้งหนึ่ง ข่าวลือนี้ไร้สาระยิ่ง แต่ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริง ก็ต้องดูว่าบรรดาผู้อาวุโสเช่นข้าจะยินยอมหรือไม่ เขาหันกลับไปมองเฉินฉางเซิง ในตาลุกไหม้ด้วยเปลวไฟแห่งโทสะ ตะเบงเสียง ข้าจะต้องบอกกับผู้คนว่าเรื่องเพ้อเจ้อก็คือเรื่องเพ้อเจ้อ สำนักศึกษาศาสนาหลวงที่ไร้ประโยชน์ก็คือกองขยะ ของที่ไร้ประโยชน์ก็คือของที่ไร้ประโยชน์ ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถฟื้นฟูกองขยะ ทั่วทั้งสำนักศึกษาศาสนาหลวง เงียบสนิท ด้านหลังของอาคาร ต้นหญ้ารกชัฏยังไม่ได้ถูกกำจัดให้โล่งเตียน เฉินฉางเซิงมองอาจารย์สำนักเทียนเต้าผู้นี้เงียบๆ พลันเดินออกไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ของไร้ประโยชน์ เรื่องขบขัน กองขยะ สุสาน คำเหล่านี้ล่องลอยเข้ามาในหอตำราที่เงียบสงบ เขาไม่รู้ว่าอาจารย์สำนักเทียนเต้าผู้นี้ เพราะเหตุใดจึงเกลียดชังสำนักศึกษาศาสนาหลวงและตนถึงเพียงนี้ แต่เขารู้ความจริงอยู่ข้อหนึ่ง เขาเป็นศิษย์สำนักศึกษาศาสนาหลวง และเป็นศิษย์เพียงหนึ่งเดียว แม้เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไม่นาน แต่เพราะมีหนึ่งเดียว สำนักศึกษาศาสนาหลวงแห่งนี้จึงเป็นของเขา ดอกไม้ ต้นหญ้า ต้นไม้ ก้อนอิฐ กระเบื้อง ก้อนหิน เหล่านี้ล้วนแต่เป็นของเขา เขามองดูที่นี่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เขาเป็นคนรักความสงบ ที่นี่เป็นแดนสวรรค์ของเขา ไม่ใช่กองขยะ เขาไม่ชอบการถูกทำให้เสียเกียรติ ยิ่งไม่ชอบให้สำนักศึกษาศาสนาหลวงถูกทำให้เสียเกียรติ เขาคิดไปถึงความอัปยศอดสูที่ได้รับหลังจากมาถึงจิงตู คิดไปถึงซวงเอ๋อที่เพิ่งจากไป ตัดสินใจที่จะทำบางอย่าง ข้าจะเข้าร่วมงานชุมนุมไม้เลื้อย เขาจ้องมองไปยังอาจารย์สำนักเทียนเต้าเอ่ยว่า อาจารย์ ข้าไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดท่านถึงมีความคิดเห็นต่อต้านข้าและสำนักศึกษาศาสนาหลวงมากมายเช่นนี้ แต่หากท่านอยากจะขัดขวางไม่ให้ข้าเข้าร่วมงานชุมนุมไม้เลื้อย ข้าคงทำได้เพียงกล่าวกับท่านอย่างเสียใจว่า ท่านจะไม่มีวันทำสำเร็จ เพราะกริยาท่าทางของท่านไม่มีมารยาทอย่างยิ่ง อาจารย์สำนักเทียนเต้าเอ่ยออกมาอย่างเฉยเมย เข้าร่วมงานชุมนุมไม้เลื้อยต้องส่งศิษย์ไปสองคน หรืออาจจะเป็นของไร้ประโยชน์สองสิ่ง ถึงแม้เจ้าใจกล้าจะเข้าร่วม ข้าก็ทำได้แค่บอกกับเจ้าอย่างเสียใจว่า เจ้าไม่มีวันทำสำเร็จ เพราะทั่วทั้งต้าโจวไม่มีผู้ใดยินยอมที่จะเข้าสำนักศึกษาศาสนาหลวง นอกจากคนโง่เขลาเช่นเจ้า นักบวชเซนไม่ได้เอ่ยสิ่งใด เขารู้ว่าที่อาจารย์สำนักเทียนเต้าพูดเป็นความจริง ไม่มีผู้ใดยินยอมเข้าสำนักศึกษาศาสนาหลวง ส่วนเฉินฉางเซิงนั้นก็เป็นเพราะถูกผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นเนรเทศมา หรือไม่ก็อาจจะเพราะภารกิจบางอย่าง แต่ไม่ว่าอย่างไร คนเช่นเขาก็คงจะไม่มีอีกเป็นคนที่สอง หอตำราเงียบสงบนิ่ง เฉินฉางเซิงมองพื้นสีดำแวววาวเบื้องหน้า พลันเอ่ยถาม เจ้ายังยืนกรานหรือไม่ น้ำเสียงอ่อนนุ่มเยาว์วัยและเด็ดเดี่ยวดังขึ้น ข้ายืนกราน ข้าคงสอนอะไรเจ้าไม่ได้ อาจารย์ ท่านสอนข้ามามากมายแล้ว เป็นศิษย์สำนักศึกษาศาสนาหลวง เจ้าอาจต้องรับการดูถูกมากมาย อาจารย์ ข้าชำนาญการดูถูกผู้คนอย่างยิ่ง เจ้าอาจจะได้รับความเสียเกียรติและความกดดัน อาจารย์ ไม่มีผู้ใดกล้าทำให้ข้าเสียเกียรติ หลังจากบทสนทนาจบลง เฉินฉางเซิงยิ้มออกมา จ้องมองไปยังคนที่อยู่ข้างๆ เอ่ยว่า ข้ายังไม่รู้ชื่อของเจ้า ลั่วลั่วดวงตาเป็นประกาย จับแขนเสื้อด้านขวาของเขาแน่น กลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจภายหลัง อาจารย์ ข้าชื่อลั่วเหิง เฉินฉางเซิงยื่นมือไปจับมือซ้ายของนาง หลังจากนั้นมองไปยังอาจารย์สำนักเทียนเต้า เอ่ยว่า ท่านดู ตอนนี้พวกเรามีสองคนแล้ว ลั่วลั่วรู้สึกเขินอาย เอียงพิงไหล่ขวาของเขา เลียนเสียงราวกับนกแก้ว ใช่แล้ว พวกเรามีสองคนแล้ว นักบวชซินตะลึงงัน อาจารย์สำนักเทียนเต้าผู้นั้น โกรธจนถึงขีดสุด กล่าวตำหนิ มีอย่างที่ไหน สถานที่ผูกพันที่นี้ มีศิษย์เพิ่มขึ้นมาอีกตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจ้าคิดว่าเจ้าคือใคร เจ้าคิดว่าเจ้าเอ่ยว่านางคือศิษย์ของที่นี่ นางก็สามารถเป็นศิษย์ของที่นี่ได้อย่างนั้นหรือ เฉินฉางเซิงไม่สนใจเขา ส่งสัญญาณให้ลั่วลั่วหยิบสมุดรายชื่อกับพู่กัน เขาเพิ่มชื่อของลั่วลั่วบนสมุดรายชื่อ จริงจังและเป็นทางการอย่างยิ่ง ลั่วลั่วยกขึ้นส่องกับแสงอาทิตย์ ใบหน้าเล็กๆของนางพองขึ้น ออกแรงเป่า ปรารถนาจะให้หมึกแห้งเร็วๆ สมุดรายชื่อถูกแสงแดดสาดส่อง ทำให้เห็นชัดเจนอย่างยิ่งว่า บนนั้นมีเพียงแค่ชื่อสองชื่อ แต่สองชื่อก็เพียงพอแล้ว สมุดรายชื่ออยู่ที่ข้า ข้าอยากจะเพิ่มชื่อใคร ผู้นั้นก็เป็นศิษย์ของสำนักศึกษาศาสนาหลวง เฉินฉางเซิงชี้ไปที่สมุดรายชื่อ จ้องมองอาจารย์สำนักเทียนเต้า ต่อให้ท่านเป็นใต้เท้าสังฆราช ก็เปลี่ยนแปลงความจริงข้อนี้ไม่ได้ นักบวชซินรีบทำให้เรื่องจบโดยเร็ว เอ่ยวาจานุ่มนวลสุดชีวิตเพื่อไว้หน้าอาจารย์สำนักเทียนเต้า เวลาเดียวกันก็ขอให้เขารับรองยืนยันให้ทั้งสองมีคุณสมบัติเข้าร่วมงานชุมนุมไม้เลื้อย อาจารย์สำนักเทียนเต้านิ่งเงียบงันเป็นเวลานาน ค่อยประทับตราส่วนตัวลงบนเอกสารในมือของนักบวชซิน เรื่องราวยังไม่จบ อาจารย์สำนักเทียนเต้า มองไปยังเฉินฉางเซิงกับลั่วลั่ว ใบหน้าไร้ความรู้สึกขณะเอ่ยว่า งานชุมนุมไม้เลื้อย ล้วนแต่อนุญาตให้ผู้มีคุณสมบัติเท่านั้นเข้าร่วม อย่างน้อยต้องผ่านการสอบเตรียม มีศิษย์จำนวนมากที่มาจากสำนักทุกหนทุกแห่งทั่วผืนแผ่นดิน ของที่ไร้ประโยชน์เช่นพวกเจ้า เตรียมตัวที่จะไปให้ต้าโจวเสียหน้าหรือ เฉินฉางเซิงคิดใคร่ครวญกำลังจะเอ่ยบางอย่าง เวลานี้เอง ลั่วลั่วที่อยู่ด้านข้างก็ดึงแขนเสื้อของเขา เอ่ยถามอย่างลังเล อาจารย์ อาจารย์ ข้าพูดได้ไหม ตอนนี้เจ้าคือศิษย์สำนักศึกษาศาสนาหลวง แน่นอนว่าได้ ลั่วลั่วจึงมองไปยังอาจารย์สำนักเทียนเต้า กล่าวอย่างจริงจัง นี่เกี่ยวอะไรกับท่าน อาจารย์สำนักเทียนเต้าไม่ใช่อาจารย์ของสำนักศึกษาศาสนาหลวง มีสิทธิ์อะไรที่จะมาสั่งสอนศิษย์ของสำนักศึกษาศาสนาหลวง ลั่วลั่วมองดูแล้วเป็นเด็กสาวอายุสิบเอ็ดสิบสอง นางพูดอย่างจริงจังด้วยน้ำเสียงน่ารักได้เดียงสา ทว่าสารในคำพูดกลับแทงตรงไปที่กลางใจอาจารย์สำนักเทียนเต้า พอได้ยินถึงกับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ แต่กลับไม่รู้ว่าจะพูดสิ่งใดตอบกลับไป ดีดีดี เขาพูดได้แค่นี้ ก่อนแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ ข้าจะคอยดูว่าสำนักศึกษาศาสนาหลวงจะฟื้นฟูกลับมาอย่างไร ของที่ไร้ประโยชน์เช่นพวกเจ้าออกไปจากสถานที่กองขยะ เข้าร่วมงานชุมนุมไม้เลื้อย และถูกผู้คนทำให้เสียเกียรติ กลายเป็นที่หัวเราะเยาะไปทั่วทั้งแผ่นดิน ก็อย่าโทษว่าวันนี้ข้าไม่ได้บอกก่อน เอ่ยประโยคนี้จบ เขาก็สะบัดแขนเสื้อจากไป นักบวชซินไม่ได้ตามไปด้วย เขาเข้ามาในหอตำรา กดน้ำเสียงให้ต่ำลงแล้วอธิบายกับเฉินฉางเซิง นั่นเอง เฉินฉางเซิงถึงได้เข้าใจ เดิมทีงานชุมนุมไม้เลื้อยมีสำนักไม้เลื้อยทั้งหกเป็นเจ้าภาพ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน พอดีปีนี้หมุนเวียนถึงสำนักเทียนเต้า เนื่องจากหลายปีมาแล้วที่สำนักศึกษาศาสนาหลวงไม่มีศิษย์เข้าร่วม จึงค่อยๆถูกผู้คนลืมเลือน แต่ปีนี้สถานการณ์ไม่เหมือนเดิม อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่สาเหตุที่อาจารย์สำนักเทียนเต้าผู้นั้นมีกิริยามารยาทเลวร้ายและยังไม่ให้เกียรติกันถึงเพียงนี้ สาเหตุสำคัญเป็นเพราะข้อกำหนดของต้าโจว ในข้อกำหนดเหล่านั้น สำนักที่ไม่ได้รับสิทธิ์ติดต่อกันหลายปี จะถูกยกเลิกคุณสมบัติการเป็นสำนักศึกษา รวมทั้งไม่ได้รับการคุ้มครอง สำนักศึกษาศาสนาหลวงหลายปีมาแล้วที่เป็นเช่นนั้น หากปีนี้ยังคงเป็นเช่นที่ผ่านมา ก็จะถูกยกเลิกสถานะ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานก็จะหายไปอย่างเงียบๆ ไร้ข่าวคราว ทว่าใครเล่าจะรู้ ในปีสุดท้ายสำนักศึกษาศาสนาหลวงกลับมีศิษย์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งคน นามว่าเฉินฉางเซิง เพราะเหตุผลนี้หรือ เฉินฉางเซิงถามออกไป หลังจากนักบวชซินนิ่งเงียบไปชั่วครู่ก็เอ่ยว่า ปีนั้นสำนักศึกษาศาสนาหลวงเกิดเรื่อง ศิษย์พี่ศิษย์น้องของอาจารย์เผิงสามท่านเสียชีวิตอยู่ที่นี่ เฉินฉางเซิงเงียบงันไป ก่อนหน้านี้เขานึกว่าเป็นเพราะอาจารย์เผิงอยากให้สำนักศึกษาศาสนาหลวงต้องปิดลงและหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ตลอดกาล จึงมีความรู้สึกที่ไม่ดีให้กับศิษย์ที่ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหน และเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของสำนักแห่งนี้ แต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไป เมื่องานชุมนุมไม้เลื้อยมาถึง ขอเพียงแค่เจ้าไม่เข้าร่วมเสียอย่าง อาจารย์เผิงกับผู้อาวุโสพวกนั้นก็หมดหนทางที่จะทำให้เจ้าเดือดร้อน นักบวชซินปลอบเขาสองสามประโยค จ้องมองลั่วลั่วที่ยืนอยู่ข้างเขาเงียบๆ ยิ้มออกมาพลางตบไหล่เขาเอ่ยว่า เจ้าไม่เป็นไรแน่ คำว่าไม่เป็นไรของนักบวชซินมีความหมายว่าอะไร ลั่วลั่วไม่เข้าใจอย่างยิ่ง เฉินฉางเซิงก็ไม่เข้าใจ ไม่ว่าอย่างไร ทั้งสองก็เพิ่งจะอายุเพียงแค่สิบสี่ปี แต่เฉินฉางเซิงยังคงคิดว่าลั่วลั่วเป็นเด็กสาวอายุสิบเอ็ดสิบสองปี เฉินฉางเซิงจ้องมองใบหน้าเล็กๆของลั่วลั่ว พลันรู้สึกลังเล เพราะจนถึงตอนนี้เขาเพิ่งจะสังเกตเห็นและมั่นใจว่าเด็กสาวผู้นี้ช่างงดงามจริงๆ ลั่วลั่วยังคงจับแขนเสื้อของเขา อาจารย์ ท่านเสียใจภายหลังไม่ได้แล้ว เฉินฉางเซิงเกาหัวอย่างจนปัญญา คิดอะไรบางอย่างอยู่นาน แล้วจึงเอ่ยออกมา เจ้ากินอะไรหรือยัง ลั่วลั่วเบิกตากลมโต รู้สึกงงงวย ตอนเช้าก็กินเกี๊ยวน้ำกับอาจารย์มิใช่หรือ ใช่ แต่ตอนนี้ เฉินฉางเซิงจ้องมองไปยังนอกหน้าต่าง กล่าวว่า ถึงเวลาที่จะต้องกินอาหารเที่ยงแล้ว ลั่วลั่วได้ยินก็ประสานมือไว้ข้างหน้า ย่อตัวลงเล็กน้อยทำความเคารพ เอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เช่นนั้นข้าจะไปทำอาหารให้อาจารย์ ซื้อเอาเถอะ ลั่วลั่วจึงเสนอออกไป เกี๊ยวน้ำ เฉินฉางเซิงคิดชั่วครู่ กล่าวว่า ในตรอกนอกจากเกี๊ยวน้ำยังมีร้านบะหมี่ทำมือเจ้าหนึ่ง รสชาติไม่เลว ใส่ถั่วงอกไม่ต้องมาก ใส่พริกหอมมากหน่อย ลั่วลั่ววิ่งออกไป ตลอดทางมีแต่เสียงหัวเราะเบิกบาน ผมหางม้ากวัดแกว่งเบาๆ บนกำแพงสวน ที่ปรึกษาจินและนางข้าหลวงหลี่ มองกันและกัน เช่นนี้จะดีหรือ ข้ามองว่าดีอย่างยิ่งนะ หลังจากกินบะหมี่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเวลาบ่าย ลมฤดูวสันต์มีกลิ่นหอมตามธรรมชาติ สูดดมแล้วทำให้เคลิบเคลิ้ม อยากจะนอนหลับ เฉินฉางเซิงมองดูลั่วลั่ว วันนี้เพิ่งถามชื่อของเจ้า ขออภัย ลั่วลั่วยิ้ม ไม่เอ่ยสิ่งใด นำไข่มุกราตรีและของทั้งหมดกลับไปเถอะ ข้ารับไม่ได้จริงๆ อาจารย์ ท่านจะกลับคำใช่หรือไม่ แน่นอนว่าไม่ใช่ เช่นนั้นจะคืนสิ่งของคารวะอาจารย์ได้อย่างไร ก่อนหน้านี้เจ้าไม่ได้ซื้อบะหมี่ให้ข้าหรอกรึ ใบหน้ายิ้มแย้มของลั่วลั่วพลันเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม นางจัดชายกระโปรง ค่อย ๆ ก้มตัวลงคำนับลงไปที่พื้นสีดำขลับ เฉินฉางเซิงนิ่งเงียบอยู่ชั่วครู่ ก่อนคำนับไปทางที่ตั้งของเมืองซีหนิง หลังจากนั้นจึงคำนับนาง ทิวทัศน์ฤดูวสันต์งดงามอย่างยิ่ง ทะเลสาบราบเรียบราวผิวกระจก มีลมพัดเข้ามาในหอตำรา หมุนรอบชั้นตำรา คลอเคลียเส้นผมของทั้งสอง เฉินฉางเซิงยืดตัวลุกขึ้น พยุงนางให้ลุกขึ้นด้วย ลั่วลั่วกล่าว ขอบคุณ เฉินฉางเซิงไม่รู้ว่าควรจะเอ่ยสิ่งใด ใคร่ครวญเป็นเวลานาน แล้วจึงเอ่ยเช่นเดียวกับนาง ขอบคุณ